ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมฮะวันนี้ครับเราก็มาอยู่ที่ครับขนส่งนะครับจังหวัดราชบุรีนะฮะวันนี้ครับก็จะมาต่อภาษีครับรถ1คันนะครับในช่วงเวลาวิกฤตนะครับโรคไวรัสโควิด -19 เนี่ยกำลังระบาดนะครับระลอก3เนี่ยเราก็ต่อภาษียังไงนะครับให้ปลอดภัยนะครับให้ปลอดภัยจากโรคนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงไปหรือว่าไม่ต้องไปพบเจอคนหมู่มากนะครับวันนี้ฮะผมก็ ตัวแทนของช่องนะครับสมัยบุฟเฟ่ก็จะมานำเสนอนะครับการต่อภาษีแบบเขาเรียกอะไรเหมือน drive thru เหมือนตอนเราสั่ง KFC หรือว่าสั่งอาหารนะครับโดยที่ว่าเราไม่ต้องลงจากรถก็คือเราสามารถจะขับรถเนี่ย ไปต่อภาษีแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ขับรถออกไปได้เลยนะครับขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนะครับรบกวนนะครับก่อนจะฟังคลิปชมคลิปครับรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของนิดนึงนะครับโอเคนะครับวันนี้ครับผมก็จะถือแต่ที่ผมมาเนี่ยเป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับเป็นรถเก๋งนะครับที่ว่าอายุเกิน7ปีไปแล้วนะครับผมก็จะต้องมีใบตรวจสภาพมาด้วยนะครับถ้ามอเตอร์ไซค์ก็สามารถต่อได้ทูได้นะก็อย่างที่บอกเลยมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะต้องแนบใบตรวจสภาพ นะครับกรณีรถที่เกิน5ปีรถยนต์ที่เกิน7ปีนะครับอันนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะครับโอเคเข้าเรื่องเอกสารก็มีเล่มทะเบียนนี่นะครับที่ผมจะต้องเตรียมมานะครับ ใบตรวจสภาพนะครับแล้วก็ เจ้าพรบนะครับตัวนี้เป็นหางพรบนะครับเราต้องซื้อไม้พร้อมนะครับ ก็ไปถึงเดี๋ยวเราจะยื่นให้เจ้าที่เดี๋ยวผมใช้ดูว่าตอนนี้มี ประชาชนเขากำลังจะต่อแถวเข้าคิวกันนะครับในการต่อภาษีนะฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะก็จะมีป้าย Drive thru แล้วก็เพื่อป้องกันโควิด -19 นะฮะโปรดชำระภาษีที่เลื่อนล้อต่อภาษีนะครับโดยปกติแล้วเขาก็จะมีอะไรนะเจ้าหน้าที่คอยต่อภาษีแบบปกติอยู่ด้านในขนส่งนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่ฮะ ปกติก็จะมีด้านนั้นด้วยแต่ว่าพอเกิดโรคระบาดเลยเนี่ยผมแนะนำให้ต่อตรงนี้ดีกว่านะครับเราจะได้ไม่ต้องลงไปนะฮะแล้วก็พบเจอหรืออาจจะสัมผัสติดเชื้อได้นะครับ นี่เราก็รอกันนะครับก็คือแต่ละคันเขาก็กำลังจะ เขาเรียกอะไรอ่ะจ่ายเงินแล้วก็ทำเรื่องกันตรงนู้นนะเห็นไหมฮะตรงป้ายสีม่วงๆนะฮะ เราก็รอคิวกันพักนึงนะครับ เพื่อนๆระหว่างที่เรารอคิวกันครับรอคิวจะไปต่อภาษีนะฮะผมจะมาแนะนำนะครับการนะครับที่ว่าเราจะเตรียมเอกสารมาเนี่ย หลายๆท่านเนี่ยอาจจะสับสนว่าเอ๊ะพรบเนี่ยซื้อที่ไหนซื้อยังไงและทำไมต้องมีพรบอันนี้ผมต้องขอบอกกันเลยว่านะครับพรบเนี่ยนะครับเจ้าพรบตัวนี้หน้าตาจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับมันจะเหมือนกรมธรรม์ประกันภัยจริงๆแล้วมันก็คือประกันภัยชนิดหนึ่งเขาเรียกประกันภัยภาคบังคับเจ้าพรบตัวนี้จะคุ้มครองคนพูดง่ายๆส่วนประกันภัยที่เราทำกันจะคุ้มครองรถอ่ะโอเคเราก็สามารถดึงหางมันมาเลยฮะแบบนี้มันจะมีเส้นปะอยู่นะครับ มาเพื่อต่อภาษีทุกๆครั้งนะการต่อภาษีต้องใช้พรบทุกๆครั้งนะครับ โอเคทีนี้ผมจะมาแนะนำอย่างนี้นะฮะการซื้อพรบหลายๆท่านอาจจะไม่ได้อยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ไกลออกไปหรือว่าแถวๆบ้านเนี่ยไม่ได้มีตัวแทนขายพรบเลยหรือประกันภัยเลยนะครับการซื้อพรบสมัยนี้ง่ายมากๆครับจริงๆแล้วเนี่ย ร้านสะดวกซื้อก็สามารถซื้อได้อย่างเช่นเซเว่นหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับแต่ก็ซื้อได้นะครับแต่ว่าถ้าผมแนะนำอย่างเช่นผมเนี่ยเป็นนายหน้าของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับก็สามารถจะ มาซื้อที่ผมได้อย่างเช่นถ้าใครหลายๆคนเนี่ยติดตามนะครับก็จะ add ไลน์หรือส่งข้อมูลมานะครับเพื่อให้ผมทำพรบให้การทำพรบรถนะครับก็สามารถส่งสำเนาเล่มทะเบียนหรือเล่มทะเบียนตัวจริงเนี่ยเป็นรูปถ่ายมาได้เลยนะครับผมก็จะส่งให้แอดมินเนี่ยคีย์ข้อมูลนะครับแล้วก็จะส่งเป็นลิงก์นะครับเป็นลิงก์คล้ายๆไฟล์ PDF อะส่งให้ท่านนะครับไปก่อนนะครับส่วนตัวจริงแบบนี้ก็คือจะตามหลังไปที่บ้านนะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยแล้วถ้าส่งมาเป็นลิงก์แล้วฉันจะต่อภาษียังไงนะครับโดยที่เจ้าตัวนี้กว่าจะมาอีกก็ต้อง2วันหรือ3วันนะครับง่ายๆฮะถ้าผมส่งเป็นลิงก์ไปที่ LINE แล้วเนี่ยนะครับท่านสามารถปริ้นออกมาได้เลยนะครับแล้วเอาตัวใบปริ้นตัวนั้นอะไปต่อได้เลยนะครับผมพูดง่ายก็คือพรบเนี่ยมันใช้ได้ทั้งหางและก็สำเนานะครับก็เหมือนเอาตัวจริงมาถ่ายสำเนานั่นแหละนะครับผมก็ส่งให้ทาง LINE ท่านสามารถปริ้นออกมาแล้วก็แนบเพื่อที่จะต่อภาษีได้เลย วันที่ตัวจริงมาถึงท่านก็เก็บไว้แค่นั้นเองนะครับ โอเคขายของนิดนึงขายของนิดนึงถ้าท่านใดสนใจจะทำพรบแบบนี้ก็นะครับคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมทิ้งอะไรดีอะทิ้งเป็นลิงก์เพจดีกว่าเพราะว่าผมก็มีเพจนะครับชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับก็เพิ่งจะเริ่มทำ นะฮะ โอเคระหว่างที่รอมาให้ความรู้นิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะได้ถ่ายเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายดูว่าขั้นตอนแบบเวลาเราจะยื่นให้เจ้าหน้าที่หรืออะไรยังไงนะฮะแต่จริงๆเขาไม่ค่อยให้ถ่ายหรอกฮะ โอเคเพื่อนๆรอแป๊บนึงนะฮะ โอเคครับระหว่างที่เรา รอคิวนะครับเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นนะครับ อะไรนะป้ายการเสียภาษีนะครับเรียกว่าเราเรียกป้ายวงกลมนั่นแหละนะฮะแล้วก็จะมีใบเสร็จออกมาเห็นไหมนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นความรู้ดีๆเนาะมานำมาฝากกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางครับ เหมือนเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการห่างไกลนะครับพวกเชื้อcovid-19 อะไรพวกนี้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆนะครับหลายๆคนที่ว่าดูแลสุขภาพนะครับเหมือนเรามาแชร์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับวันนี้ครับ ผมนะฮะสมายบุฟเฟ่เนี่ยต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่เนี่ยคลิปหน้าแต่อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดสนใจทำพรบหรือว่าประกันภัยนะครับก็ inbox มาที่เพจได้เลยเพจผมก็จะชื่อเดียวกับช่องนี้นะฮะชื่อสมายบุฟเฟ่นะครับวันนี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ